วันนี้สิไปสาย
ไปตัดบักพร้าวกันจ้า
ปะ
พาลูกไปด้วย
แมวมี2ตัวครับ
อ่ะอาเมียล่ะ
โอ้วิ่งไปละ
อาเมียวิ่งอ่ะไป
ไปลูกปะ
ไปไปข้างไป
อันนี้คือ อันนี้ยังไม่ออกลูก
ใช
นะฮะ
่
ที่ซื้อน่ะเราซื้อที่ร้านก็คือบอกเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะก็ซื้อมาแต่ไม่รู้มันแท้หรือเปล่าจะรู้ว่าตอนนี้แหละตอนที่
สุ่ม เราตอนที่มันพาเบิงนะ
เพราะว่าถ้าจะซื้อแท้เลยต้องไปแบบแถวดำเนินสะดวกเลยนะฮะต้องไป
มันก็เหมือน
เอาจากสวนเขาเลยแต่อันนี้เราซื้อแถวบ้านก็
ตอนซื้อ ตอนซื้อก็ว่าบักพร้าวน้ำหอมเมื่อละล่ะอ่ะแต่ตอนมาเบิงมากินนี่มันสิบักพร้าวน้ำหอมบ่
อ่ะ อันนี้ ผลปีแรกที่ได้กิน นะฮะแล้วก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ
มันแตกลูกนึงนี่นี่
แต่ลูกหนึ่งเอา
มันดากมันแตกนี่เห็นพี่เห็นบ่นี่
มันเหมือนตันๆเนี่ยอันนี้ก็คือโอเคอันนี้เหี่ยวแล้วน่าจะ อันนี้พี่ก็เห็นนานแล้วเอาสองลูกนี้มา พี่อันนี้ให้มา
เอาหน่วยนั่นออก
เดี๋ยว แต่งก่อน
เอาลูกที่มันแตกออกมาด้วย เผื่อมันยังกินได้ไหม
ไม่ได้อันนี้เบามาก
โอ้มันแตกแล้ว
ใช่
เอามาทั้งทลายเลยพี่ตัดทั้งทลายมาเลยยังไงก็เรา
ใช่ไหม มีแค่สองนะ
เอออู
โอเค้
ไหน
มา
แก่หรือยังน่าจะได้ละ
คืออยากรู้ว่ามันเป็นน้ำหอมไหมไปหาตรงที่โล่งๆนะอ่ะเหมียวลูก อันนี้เราปลูกไว้เกือบ20ต้นมันจะมีต้นหนึ่งใกล้บ้านก็คืออันนั้นน้ำหอม น้ำหอมแท้เลยก็คือเราเอามากินแล้ว
แต่ตรง ไอ้ตรงหน้าเล้าไก่มันไม่ใช่น้ำหอมใช่ปะ
หน้าเล้าไก่ตรงนั้นไม่ใช่
โอเค
ก็ ชิมเลยแล้วกัน แต่ถ้ามันยังไม่แก่มากก็ดูยากนะ
แก่ปะ เนื้อมันไส้ๆเลยด้วยนั่น
ดู ก้นมันก่อน
ถ้าบอก
ยังอ่อนอยู่เลย
เอาไว้กินกับน้ำกาแฟแก้วนึง
อันนี้เอาไว้ก่อน ให้ไว้ก่อน นี่ ถ้าแก่ปาดมาตรงนี้ก็ต้องดำละ
ชิม
เฮ้ยดำนิดหนึ่งน้อง ยังไม่ถึงมั้งเมื่อกี้ นี่ดำอยู่หน่อยนึง
เบิ่งสีเปลือกมันคือสีแก่ๆน่ะเนื้อมันทรายแล้วมันแก่อยู่
ไอ้แก่ไม่แก่คืออาจจะกำลังพอดี
เอาให้มันได้กินเอาลึกๆกว่านั้น ปาดอีก
<laughs> ยังเนื้อยังไม่แข็งมาก นี่เห็นไหม
พอซิมเลย
อ่อนๆมากอันนี้อ่ะ ร้อนมา
เอาหลอดไป
ถ้ายังเนื้อยังไม่สมบูรณ์แบบเนี้ยมันก็ชิมยากนะ น้ำหอมไม่น้ำหอมนี่พี่นี่อ่ะ โอ้ยังไม่มีเนื้อเลย